สวัสดีครับ เข้าครัวกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เราสิมาแกงเลียงนะครับ ยอดบักอื้อบักบวบหอมครับ ใส่เห็ดฟางนะครับ ก็จะกินน้องพี่น้องอาหารช่วงนี้นะครับโควิด กินข้าวอยู่บ้านปลอดเชื้อนะครับ หม้อเรากำลังเดือดเอ้า ใส่ละ เราจะ นะครับ ครับน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวผักใส่ครับ อาหารบ้านๆครับ แกงแบบเหนือครับ ข้าวอยู่บ้าน ปลอดเชื้อนะครับ เชื้อบ่ได้ครับผมช่วงนี้มีโควิดนะครับ กินนี่แหละครับกินผักกินหญ้าจังซี่ล่ะ จะตามไปด้วยเห็ดฟางครับ อืม รอให้มันเดือดแล้วเราจะมาปรุงเครื่อง เดี๋ยวครับนี่ยังแซ่บ ครับ ใส่ลงไปครับพริกแดงเนาะ เพิ่มรสชาติมีความเผ็ดครับ อาหารบ้านเฮาครับบ่มีหยังหลาย ครับ ครับนี่เป็นปลาแห้งเฮาที่เฮาไปตกมาเฮาก็จะมาทอดนะครับ ปลาแดกนะครับ ครับ ต่อไปนะครับคือปลาแดกเฮา พี่น้อง น่ากินบ่ครับ มันบานนะครับของงัวเฮา ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ปลาครับบานๆเฮาจังซี่แหละครับ คนหน่อย เลยปอกหอมใส่หน่อยครับ ไปให้ทอดปลาครับ นี่สิแหละพี่น้องครับ นะครับ สุดแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ อากาศ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับอืม น่ากินบ่พี่น้อง ครับแล้วละครับพี่น้อง ปลาแห้งเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากบรรยากาศกินข้าว นะครับ อืม นะพี่น้อง ชิมครับ อืม อืม อืมน้อง แซ่บๆครับ อืม อืม ข้าวหลาม มาดู ผักดองครับ
กินด้วยดิน้ำอ่ะ
อืม
อืม อืม อืม